โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับขอแพมเกมเมอร์เช่นเดิมนะคะวันนี้ ผมก็จะมาแจก map เช่นเดิมนะครับ โอเค map นี้เป็น map สร้างบ้านนะครับ ก็จะเอาสร้างบ้านให้ครบสามบ้านนะครับในแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านป้ายเพื่อให้กำลังใจผมก่อนนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ map ป้ายอันนี้นะครับ สร้างให้สวย มี3ด่านนะครับ กดให้ปิด monster ปรับเวลาได้ โอเค แบบนี้สร้างโดยออมแฮมเกมเมอร์ YouTube Subscribe สร้างบ้านให้ด้วยนะคะ ต้องสร้างให้เสร็จก่อนค่อยไป โอเค แล้วไปดูกันเลยครับ โอเคด่านที่1ครับ เราก็จะเข้ามาตรงนี้เขาจะมีป้ายก็อ่านไปเลยครับ สร้างบ้านเอาชีวิตรอดคืนแรก ในนี้ก็จะมีของให้นะครับ โอเค ด่านที่2ครับ ไปดูกันเลย ปึ๊บ นี่นะครับ ด่านที่2กล่องก็อยู่ตรงนี้ สร้างบ้านยุคหินนะครับ ของในนี้เหมือนเดิม โอเค แล้วด่านที่3เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ก็อันนี้ สร้างบ้าน แบบสร้างบ้านเป็นทะเลทรายกลางทะเลทราย สร้างบ้านกลางทะเลทรายนะ โอเคไหม โอเค พอเล่นจบแล้วก็จบครับ